สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่เก๋นะครับฝันดีพี่น้องฝันเกี่ยวกับงูอีกแล้วฝันงูนำใดก็มักจะมีโชคลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใดใดตัวใดลองไปติดตามกันครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามในทางแม่เก๋คือเก่าเด้อนะครับ
อืม
เออเพิ่นว่าโอ้ยเลยบ่เข้า
ก็มา
ก็มาดูแท้น้อเพิ่นว่า มันก็ธรรมดาเนาะเรียกล่ามันดอกดูมันก็ต้องมีเขาไม่หลุดอืมใช่มันเข้าซุมื้อ มันก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เลขไทย เดือนละเที่ยก็ยังหลุดอยู่ อันนี้เลขลาวสองมือเข้าสองมือเข้าสองมือลงกันบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเรื่องธรรมดานะครับ
แต่ว่าไอ้คลิปคลิปท้ายมือแรกบอกบ้านเลขที่อยู่เนาะ
อืม
บ้านเลขที่หกสามมันออก
โอ้
เก้าสาม
เก้าสามเนาะไม่
ซื้ออยู่เดะมื้อคืน
เมื่อกี้เอาเงินเหรียญเข้า
หกสาม
เขาบ้าน
เข้าบ้านเนาะ
เรา
ก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นเลขบ้านบ่ก็คิดในใจอยู่
ว่า คลิปไอ้ คลิปแรกลูกพี่บอกว่าบ้านเลขที่อยู่
ครับคือว่าเลขก็ไปเข้าฮานอยเขายังอยู่ติ
เขาศูนย์สองเขาห้าน้อยอยู่
ศูนย์สองฮานอยเนาะ เอาไปแก้มือใหม่กันพี่น้องเนาะสำหรับในทาง ของเมื่อกี้เนาะครับ เพิ่นก็สิจมแน่อยู่ดอก เออว่าเขาก็มาดูคักว่าซั่นว่ารวยก็ได้ อืม เฮ็ดจังได๋ได้เนาะ ลาวมันออก มือเว้นมือเขาก็ได้มาดูแหล้ว ว่าเขามื้อนึงก็ต้องเข้ามื้อนึง เป็นเรื่องปกติเนาะ อืม นะครับ
ซื้ออยู่เดะหกสาม สามหก
เด้อ
ซื้ออยู่ แต่ว่ามันเป็น เอาว่าสามเก้ามันออกแล้วเนาะ ก็เลยบ่อันนั้น ว่ามันออกแล้วเลยบ่ อั่น ตาลีก็ว่ามันออกแล้วว่าซั้น
อืมก็เลยว่ากันเอา
เลยบ่เอา เอาแต่สามหก
เอาเกี่ยมือใหม่ครับว่าเป็นหยัง เขาไม่รู้เรื่องธรรมดาเนาะ
บ่คิดว่ามันสิออก
เอาแม่อัน เกียฝันไหมว่าเมื่อคืนเนี่ย
ฝัน
ฝันว่าไงครับผม
ฝันว่า ย่างอยู่ถนนแล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่งรถเต่า เก่าเก่า สีออกเหลืองเหลืองขาวขาว มาชวนไป ไปชมวิวจ้ะ เพิ่นเลยบอกว่า มาโลดบ่พาไอ้เพิ่นบอกว่า อีเพิ่นบอกว่า กูไม่พามึงไปขายหรอกอิหยังเลยขึ้นไปนำเพิ่น
อืม
เพิ่นได้พาชมวิว
อ่าที่ว่าอัน เมื่อกี้อัน
อ่ะ
เพิ่นส่วน ขี่รถชมวิวว่าติ
จ้ะ จ้ะ
เป็นเพิ่นก็เป็นผู้หญิงผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าใส่ชุดขาว แต่ว่าเป็นผู้หญิง ผมผมขาว ผมขาวหมดเดะจ้ะแต่ว่ามัด ผมขาวยาว แต่ว่ามัดผม เพิ่นชวน แต่ว่าเก๋บ่ขึ้น เพิ่นเลยบอกว่า กูไม่พาเอ็งไปขายหรอกนี่นะทำนองว่าบ่ได้เอาไปอิหยังบ่ดีนะโลดสิพาไปชมวิว แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าคำว่าวิวเดะจ้ะแต่จำบ่ได้แล้วมันเป็นคำแบบ
โบราณบ่
เออ มันเป็นคำโบราณ แต่ว่าเราแปลออกเราแปลแล้วว่ามันเป็นวิว
อืม
ก็เลยขึ้นไปนั่งนำเพิ่นเพิ่นก็เลยพาแต่ชมวิวอีหลีมันแต่ว่ามันเป็นป่า มีแต่ป่า ไปโดนเนี่ยโดนแล้วเพิ่นก็เอามาส่งพอมาส่งเกเกลงลงลงฮอดเฮียนเฮาแม่นบ่ เฮาลงพอเฮาลงมันมีงูแหมงูตัวใหญ่ๆแหม ส่ำแขนเกนี่ล่ะ
ซ้ำ
อืม
ส่ำแขนเกน่ะมาเกี่ยวขาเกแหม เกี่ยวขาเพิ่นพอเฮาเฮาสิจั่งใดก็ว่าเฮาที่เอิ้นผู้เฒ่าซอยผู้เฒ่าขี่รถ
นี่เลย
เต่าหนี แต่พันพันตะขากี่มันบ่ออก
เออ
เกย่างย่างย่างที่ไปเอิ้นผัวมาออกพอไปฮอดประตูกำลังสิก้าวขาก้าวงูขึ้นก้าวขาที่มีงูอะขึ้นประตูอะ
หลุดออกเลย
มันตื่นก่อน
โอ้เอาไงพักงูเห่าเฮี้ยนวะเนาะ
ตื่นก่อน
เออก็ก้าวเดียวอะคืนงูไอ้ขาที่เอางู งูงูงูเกี่ยวอ่ะคืน
งูที่มันเกี่ยวนะ
ว่าสิเอิ้นผัวเอามันออกมันบ่แต่ว่ามันบ่ได้กัดอีหยังเฮานี่มันเกี่ยวมัน
อืม เขาเลยบ้านนี่เลยเนี่ย
ขึ้นเทิงบ้าน
เขามาจอดอยู่หน้าบ้านบ่ในความฝัน
อ่าจอดพอมาจอดมาส่งหน้าบ้าน พอเกลง พอลงจากรถเพิ่นอ่ะแล้วมันมีงูซ้ำแขนเกอะมาพันขาเก แล้วเกสิจังไดบ่ออกแล้วเก แล้วเก ห้องอีกี้กี้เพิ่นก็พอเกได้หันหน้าหาผู้เฒ่าอยู่ในรถแต่ว่าซอยเกแน่ดึงออกให้แน่
คลิปนี้ครับ
เพิ่นขี่รถหนี
เขาคนนี้แค่
อ่า
พอเพิ่นขี่รถเต่าหนีพอเกเก
เข้าบ้าน
กี้กี้แล่นแล่นไปห้อยประตูเกเปิดประตูแล้วสิให้
ว่าว่าให้
เออให้ให้ให้งูงูพอเขาขึ้นก้าวก้าวขาที่มีงูขึ้นประตูอะ
ตื่น
เกเกเหยียบแล้วเกกำลังจะ เอาอีกขาอีกหนึ่งอะเหยียบขึ้นสูงแล้ว สิขาอีกหนึ่งก้าวไป มันตื่นก่อน
ตื่นก่อน
อืม ลักษณะมีสองอย่างเนาะ
บ้านเลขที่คือคือบ่
หนึ่งก็คือบ้านเลขที่กระไรเด้เนี่ย
เอางูเข้าบ้าน
แล้วก็อายุไม่กี่แล้วก็ผู้เฒ่าขี่รถ
อืม
ก็มองได้อยู่ประมาณนี้ตามข่อยคิดว่าเด้
มันสิหลายโตแท้ลูกพี่
เอาเจ้าได้แล้วว่าซั่น
อยู่ในโตเพิ่นกับบ้านเลขที่ท่านคิดว่าเด้
อืมแต่ก็ไม่เกี่ฝันมันเกี่ยวเด้มันออกเกี่ยวกับตัวเราเด้ อายุเนาะ อายุหยังเฮาเนี่ยเขาสี่สามบ่
สี่สิบ สาม
สี่สามสี่สี่เนาะ
อืม
บ่ได้มักสี่สองเก่าได้คือเก่าเด้อนะครับ เนาะ
บ้านเลขที่สิ
ส่วนนั่นบ้านเลขที่บ้านเลขที่ได้ก็
เอ่อสะสาม
สองหก
สองหก
อืม ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขี่รถเบาบ่
ผู้เฒ่า สิเอาหยังไงซะ
เก้าสี่แล้ว
ผู้เฒ่ากับเก้าซี่บ่
เออผู้เฒ่าเก่าเด้
แต่
รถสี่
เออเอาเก้าซี่กับเก้าซี่ผู้เฒ่าเป็นผู้หญิงดิ
เออ เอาแล้วเก้าสี่
เออขับรถ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก้า
อ่า
ขับรถก็สี่รถรถสี่ มีทำนี่ตัว
ว่าเอาพอสอเกบ่
สองหาสองหาเนาะเออตัวหนึ่งพอเรียกไปเก็บที่พ้นอยู่
อ่า
สี่สามสี่
เนี่ย ให้น้ำไหนน้ำนั่นในงูเกี่ยวเนี่ยมันเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวล่ะ
อืม
อืม อยู่บ้านสามสองหกแล้วเขาก็ว่าฉันก็ต้องเอาเอาวันเกิดน้ำเนาะ
อ่า
เกิดวันที่ยี่สิบห้า
อ่าเอายี่สิบห้าตัวเดียวโลดมันยี่สิบห้าหมด
ต้องมีผาเก่าจ้ะ
อย่าเขียนมันหลายหลาย
สองห้าสองห้าไหม
อ่ามันซ้ำกันหมดล่ะมันสองห้าหมด
เออ
เดี๋ยวได้อีกอ่ะ
ซ้ำ
เอาเอาพ่อเอา
เอานี่สองห้าตัวเดียวโลด
สองห้าตัวเดียวเลยเนาะ
อ่า
สองห้านี่คือวันเกิดที่ยี่สิบห้า
อ่า
พ่อสอเกิดสองห้าสองห้า
สองห้ามันก็โตเดียวกันหมดไง
ตัวเดียวกันเวิร์ดอดหลอดหาพี่น้องเอ้ยมารวยงวดนี้รวยงวดใด
อ่า
บ้านเลขที่สามสองหก
เฮา เออ
ทุกวัน
สอง
ฝันทุกวันเลยเอาเป็นได้ถามไว้เนาะไม่ตื่นเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ฝันซุมื้ออยู่ดี
อืมที่จริง
ให้ฟันสมุ
ที่จริงเพิ่นก็ให้ถือเราเฮาตีเว้าเฮาเว้าเลขบ้าน
อืม
เลขบ้านมันมีหกสามเนาะ
หกสามมันออกสามเก้า
เฮาบ่ได้กลับหัวให้เนาะ
มันออกตัวเก่าเนาะ
เฮาบ่ได้ลงให้นำหรอวะ
แต่คิดว่ามันออกตัวเก่าก็เลยบ่อันนั้นว่า
เอานะครับสำหรับในทางเมื่อกี้กับประมาณนี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะซื้ออยู่ได้สามหกแต่ว่าสามเก้า
นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ ที่ฝันว่าได้ขี่รถกับผู้เฒ่าเนาะรถเต่านะครับมาส่งหน้าบ้านพาไปเที่ยวก่อนทีแรงเที่ยวแล้วแล้วมาจอดหน้าบ้าน
จ้ะ
มันลงมาไปพองูใหญ่เกี่ยวขาบ้านน่ะ
จ้ะ
ตัวไปซ้ำแขนเลย
จ้ะ
เกี่ยวแล้วไว้เอื้อนเพิ่นซอยมันขี่รถหนีเลย
จ้ะ
ก็คุ้มหอบขาแล่น
อืม
ถึงงูน่ะเข้าบ้าน
อืมจ้ะ
พ่อได้เหยียบไปขาหนึ่ง
อืมเพราะเพิ่นสิก้าวอีกตื่นจ้ะ
ตื่นซ้ำก็เลยได้ทำนี่เนาะ
จ้ะ
ก็เป็นว่าอายุไม่เกี่สี่สามอย่างสี่สี่นะครับผู้ใดมักสี่สองก็ซื้อได้คือเก่าเด้อนะครับวันนี้ไปเขียนลงเนี่ยมันหลายคนเนาะส่วนอันบ้านเลขที่คือสามสองหกเนาะ
จ้ะ
พี่น้องตัดเลนในกระตัดเอาเด้อนะครับมาเลยตีเลี้ยงผู้เฒ่าขี่รถกตีเก่าสี่อ่าวัดเกิดกับพศเกิดสองห้า
จ้ะ
นะครับคือเก่าไม่เขียนว่าไม่ต้องเขียนลายดอกเขียนสองห้าตัวเดียวเลย
จ้ะ
นะครับกับประมาณนี้เด้อนะสำหรับก็ฝันเมื่อกี้ฝันดีคือเก่านะครับคนยังมาฝันแม่นเนาะอ่ามีเขาไม่รุดเรื่องปกตินะครับ
ยังว่า
โอ้ยเขามีเขาไปธรรมดาเลยไม่ตู้เก๋มันที่เขาสูงกว่ามันก็รวยตายตัวนั่นก็ต้องมีเขาไม่รู้ธรรมดาอืม
ยังว่าฝันดีแท้ว่า เพิ่นสิรวย
แนวล่ามันออกสมือเนาะมันก็ต้องมี
เพิ่นสิรวยแล้วเพิ่นสิได้เงินหลายแล้วบ่ต้องห่วง
อืมเนาะเข้ากับสู้กันต่อไปเนาะสำหรับในทางเมื่อกี้ตามไปสมือนะครับ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าคือบ่ให้เพิ่นพักแหน่ว่าติ
บ่ตีงูอ่ะ
เออ
<laughs> ตีงู
ฮะ
บ่ตีงูอ่ะ
อือ
เอา
ติ
บ่สังเกตอะไรงูมันก็เกี่ยวกับตัวเจ้าตัวเทียมไง
มันก็ไปพันเจ้าแล้วติ
เด้
เออเดี๋ยวก่อนก็ว่าพันก็ว่าเป็นบอกเจ้าอันอะไรว่ามันสองห้าว่ะตอน
มันไปพันเจ้าเลยก็เลยเอาอายุเด้
มันมันออกเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่เราจำได้อยู่ออกซีซีเอองูเกี่ยวขาเทียมเนาะ
โอ้ที่ว่ามันเกี่ยวกันน่ะ
อ่า
แม่นบ่
โอ้ที่ว่า เอฟ ซี ว่าอายุเจ็ดสิบสี่นั่นบ่
เออดาราไม่ได้ออกซีซีวันนั้นจำได้อยู่
อ่า อ่า
เกี่ยวขางูเกี่ยวขากันแล้วว่าเออก็เลยแต่พี่น้องมักพี่น้องมักกันที่เจ็ดเก้าก็ได้เจ็ดอืม
อ่า อ่า อ่า
พี่เจ้าว่ามักบ่
แล้วแต่ผู้เจ้าเลย
เจ้ามักบ่ล่ะ
มักก็มักตัว
สิหลายตัวคนวะ
มันก็สิหลายตัว
อ่ะ มันก็สิหลายตัวไปหนาเนาะ
อ่า
เอาซ้ำนี่ละอืม พี่น้องตีงูกันตีละ นะ ซ้ำนี่ละวัดใจกันไปเลย
วัดใจ
เอามันเข่าเด้อพี่น้องยังเป็นไรมันอยู่กับไอ้เกสี่สามสี่สี่สองห้านี่แหละนะครับ เลขบ้านเพิ่นก็สามสองหกนะครับ วิ่งขี่รถก็เลยตีเข้าสี่ผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
เห็นน้องเห็นตั้งจากไหนก็คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาเนาะ สำหรับทางเมื่อกี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่แบ่งปันในทางนะครับสุขคนหวานสุขคนขอบคุณหลายๆ
สา
สวัสดีครับ